สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับมื้อนี้หนุ่มสกลคนโก้ครับผมทักทายพี่น้องครับผม มาวางเว้นจากงานจากการครับ มากินข้าวคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู ตำไส้ตันพี่น้องตำไส้ตันใส่ปลาแดกนัวๆพี่น้องเอ้ย ผักกับกับมีออกแตงทั่ว โหระพาคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ยเด็ดๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ เห็ดเหลียวไหม พี่น้องเอ้ยจวดๆเลยครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยจวดๆนำกันครับ แซ่บๆรวดมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง ใส่ เม็ดปลากระถินน้ำเด้อพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องเด้อครับเด้อชิมเบิ่งดู กึบๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเด้อครับแซ่บๆน้ำนุ่มสกล เบิ่งพี่น้อง กึบๆดีขนาดพี่น้องเอ้ย นัวไปแดกครับ บ้าเข้าทาตัวนี้ คักขนาดพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับกินกัน ได้การขนาด กรุบกรุบดีครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องแย่งยังกินน้อยมื้อนี้ ใส่คำใหญ่ๆพี่น้อง นัวพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันครับ มาเด้อครับพี่น้องทางบ้านก็ได้ กินนำกัน เว้าสองภาษาเลยพี่น้อง หนุ่มสกล เว้าภาษาบ้านเจ้าของนำ ภาษาบ้านเกิดพี่น้อง แซ่บๆ บ่ต้องยุ่งยากมากมายคือเก่าครับผม เอา เบิ่ง จวดครับ นัวเลิกพี่น้อง เด้อครับ แซ่บๆนำกันพี่น้อง บรรยากาศฝนตกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย กรุงเทพฯ ใส่เม็ดผักกระถินนำพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง แซ่บๆครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บครับผม เผ็ดขนาดบาดนี้ ออกหูพี่น้องเอ้ย มาเลยครับผม กินนำกัน แซ่บๆ แบบหนุ่มสกลเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ยกดติดตาม ช่อง YouTube หนุ่มสกลในเด้อครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามแล้ว แล้วก็ผู้ใดยังบ่ทันติดตามก็ กดเบิ่งแล้วก็ติดตามให้ผมเลยเด้อครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกล กรึบๆเลยพี่น้อง นึกว่ากินกระดูกอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย เผ็ดๆเลยพี่น้องจวดๆ แซ่บๆครับผม นัวครับพี่น้อง นัวครับ มาเด้อครับอยู่ไกลอยู่ไกลกินนำกันเด้อ เผ็ดคักเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็แซ่บครับผม บอกว่าบ้าพี่น้องบาดเลย กรุบกรุบดีครับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ มาเลยพี่น้องเลย มากินนำกันเด้อครับ แซ่บๆนำผมเด้อ เอาไปลวกก่อนเลยพี่น้องเอาไปลวกไปต้มไปลวกให้มันสุกแล้วก็ มาซอยครับซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ ตำใส่น้ำปลาแดกบาดนี้โอ้โห นัวพี่น้อง เรื่องนัวบ่ต้องห่วงครับผม ความนัวนี่ที่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องคำใหญ่ๆคำโตๆ เข้าทาปาดเรือพี่น้องเอ้ย เด็ดครับ ที่เด็ดเลยแหละ นัวหาพี่น้อง แห้งกินแห้งนัว แซ่บเกินพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบ้านเฮา แซ่บๆนำผมครับผม โอ้ สุดเมกะทินกับพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับคำนี้เต็มคำ กรุบกรุบกรุบ กระไข่กับข้าวเคี่ยว เอ็นเคี่ยวกระดูกอ่อนพี่น้อง สุดยอดครับ เต็มร้อยได้เมนูนี่ เต็มร้อยพี่น้อง แซ่บ สดน้ำหนัวว่ะ แซ่บครับพี่น้อง หนุ่มสกลคือจะบ่เบิดดอกเบิ่งแล้ว เหลือครับ เหลือก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ยอดเลยครับ เอา เบิดพี่น้องบาดนี้ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายคือเก่าแล้วครับ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับ เบิ่งคลิปแล้วถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มสกล Channel เด้อครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมหนุ่มสกลคนโก้ครับผม การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษพี่โทษน้องผ่านสื่อนี่ไปบอกพี่บอกน้องเด้อครับเด้อ เอามื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม